สวัสดีนะคะนักเรียน เดี๋ยววันนี้คุณครูจะพาเรามาทดลองเรื่องการฉีดน้ำอ่ะซึ่งมันก็จะอยู่ในชีวิตประจำวันของเรา เดี๋ยว เดี๋ยวคุณครูอธิบายเสร็จแล้ว แล้วเราก็จะลงไปทำกิจกรรมข้างล่าง โอเคไหมคะอ่ะโอเคนะคะ อ่ะการเนี่ยฉีดน้ำมันอยู่ในแล้วการฉีดน้ำเนี่ยมันอยู่ในชีวิตประจำวันของเราใช่ไหมคะ อย่างเช่นไฟไหม้ รถอะไรจะมาก่อน รถดับเพลิงจะวิ่งมาก่อนเลยมีไหมใครโทรหารถพยาบาลอ่านำรถดับเพลิงมาทำอะไร มาดับไฟไหนใครเคยเจอเหตุการณ์ไฟไหม้ในชีวิตของตัวเองสังเกตดีเห็นไหมรถดับเพลิง เวลาที่เขาจะดับในที่ไฟสูงมันจะมีหัวปรับระดับใช่ไหมระหว่างมันกระจายไฟน้ำมันกระจายออกกับน้ำมันดิ่งตรงไปในทางเดียวกัน นักเรียนคิดว่าตัวไหนที่น่าจะดับเพลิงได้ดีที่สุดและไปได้ไกลที่สุด ตัวที่กระจายหรือตัวที่พุ่งทีเดียว ตัวกระจายจะพุ่งไปได้ไกลที่สุดใช่ไหมขวด โดย นักเรียนสังเกตนะ ขวดอันที่หนึ่งรูจะเล็ก ขวดอันที่สอง รูจะใหญ่ รูหนึ่งเล็ก ขวดที่สองรูหนึ่งใหญ่ ขวดที่สาม รูหนึ่งอ่ะสามรูโอเคไหมคะ เดี๋ยวเราจะแบ่งหน้าที่กันดังนี้ อ่ะแต่ละกลุ่มหัวหน้ากลุ่ม เลือกขวดที่หนึ่งรูเล็ก อ่ะขวดที่หนึ่งรูเล็กเลือกเอา ตาม ขวดที่หนึ่งรูเล็ก ขวดที่หนึ่งรูเล็ก อ่ะ ต่อไป ขวดที่สองรูใหญ่ส่งให้เพื่อนคนที่สอง ขวดที่สองรูใหญ่ส่งให้เพื่อนคนที่สอง อ่ะ ขวดที่สองรูใหญ่ส่งให้เพื่อนคนที่สอง ต่อไป ไหนคะ ไอ้พี่พร อ่าอันนี้พี่พรเอารูเล็ก คนนี้เอารูใหญ่อ่ะต่อไป ขวดที่สามรูใหญ่ส่งให้เพื่อนคนที่สาม อ่ะ ทีนี้นักเรียนฟังคุณครูคุณ ครูจะขีดเส้น เราแต่ละคนคุณครูเตรียมถังน้ำไว้ให้เรียบร้อย คนแรก จะเอาขวดไปตักน้ำ ปุ๊บใช่ไหมปุ๊บปิดฝา แล้ว เราจะมาแข่งกันยิง ว่ากลุ่มไหนจะยิงได้ไกลที่สุดอ่าโดยทุกคนจะยืนในเส้นเดียวกัน แล้วจะวางลูกปิงปองไว้แบบนี้ เติมน้ำนะ เอาน้ำฉีดไล่ลูกปิงปองเอาฉีดนะฉีดไล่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  กลุ่มไหนได้ไกลที่สุดกลุ่มนั้นชนะ โอเคไหมคะ พอคนที่หนึ่งเสร็จปุ๊บ มานั่ง แล้วก็จะคนที่สองแล้วก็คนที่สามไปเรื่อยๆโอเคไหมคะ อ่ะหรือ